นี่ไงสวยๆเลย
อันนี้ขายยังไง
450โลนึงได้ตั้งเยอะนี่กลับมาจากพอโลไม่รู้
450
ใช่
แพงกว่าเนื้อหมูอีกเนาะ
ฮะ
แพงกว่าเนื้อหมูอีก
จะแพง
จำมาเมื่อคืนนี่
จ้า
โอ้เนี่ยครับเมื่อคืนฝนตกครับ ครับนี่ โอ้นี่กบนาเลยนะครับนี่
กบนาเลยไม่มีกบเลี้ยงดอกกบที่บ้านเนี่ยเขียดแห้งนะจ้า
โอ้อึ่งก็มี โอ้ยนี่เนาะ หากินยากนะครับเนี่ย
มะขามแช่อิ่มไหมจ้าก็อร่อยอยู่ดิ
ครับอย่างนี้หากินยาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องทัศนะพาตลอนพาตะลุยแล้วครับผม ครับวันนี้เราวิ่งอยู่ถนนโชคชัยเดชอุดมครับถนนทางหลวงหมายเลข24ครับ ครับวันนี้เราจะพาไปชมของขายข้างทางครับถนนเส้นนี้มีของขายอยู่ข้างทางครับ ที่ชาวบ้านเขาเอาของป่าของอะไรมาขายนะครับท่านผู้ชม ครับไปดูนะครับว่าเขามีอะไรขายบ้างฮะ ครับมีรถจอด เรียงรายเลยครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับเรามาถึงแล้วครับ ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้างครับ <laughs> เราไปจอดตรงที่ ของเยอะๆหน่อยนะครับ นี่ครับนี่ครับ เป็นข้างทางเลย ขายอย่างเดียวนะ อ๋อครับโอ้นี่ครับของขาย อันนี้อะไรเนี่ยจอมกุ้งนี่ ครับ ปลาส้มไร้ก้าง ครับนี่ที่ตามหาครับไข่มดแดงครับ อุ้ยถุงละ200เลยบ่
จ้า
อ๋อเขาขายโลเท่าไหร่
โล400จ้า
โล400ป๊าบ ครับอันนี้เป็นตัวแล้วนะครับนี่ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับไม่ถูกนะครับโลละ400แม่ค้าบอกแล้วครับนุ่น โลละ400ครับถุงนี้น่าจะครึ่งโล ครับโอ้ ของสูงนะนี่ครับนี่ โอ้ ยังถุงนี้จักบาทเนี่ย
แต่นั้น100จ้ะ
100เนาะอ๋อ มันหายากบ่ตาช่วง
หายากค่ะ
เหรอ คนยังหาอยู่บ่ตอนนี้
ก็มีหาอยู่จ้า
อ๋อมีหาอยู่ โอ้เขียดก็มีครับนี่เขียดครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ ครับนี่จิ้งหรีดครับมีทุกอย่าง และที่สำคัญครับนี่ใช้ได้ด้วย <laughs> มีหมดเลย อันนี้เป็น หนังวัวหนังควายครับ แล้วก็มีหม่ำนะครับ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูร้านอื่นบ้างครับ มีเยอะมาก มีเยอะจริงๆ ครับก็มีของขายคล้ายๆกัน มีส้มมีเห็ด มีผักหวาน โอ้เขียดแห้งครับ อันนี้เริ่มอยู่ในฤดูกาลแล้ว ครับนี่ครับเป็นเขียด ขายดีบ่
จ้าพอได้เบิ้งจ้า
อ๋อพ่อได้เบิ่งเนาะ
พอได้อยู
ครับนี่ผสมมาแต่ไสนี่ครับผสม
่ นี่เข้ามาส่งนี่อร่อยมากจ้ะเจ้านี้ก็เข้ามาส่งนี่ไงอร่อยจ้ะ
อร่อยมากนี่ ขายถุงยังไงขายถุงยังไง
นะ
ขายถุงเท่าไหร่
อ๋ออันนี้ถุงละ100ค่ะตัวใหญ่เลย100เดียว
อ๋ออันนี้
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับนี่ถุงละ 100
ตัวใหญ่เลยจ้ะแล้วแต่เอาใส่ใหญ่เลย
<laughs> ไซส์ใหญ่เลยใช่ไหม
ด้านนี้80 บาท
อ๋อ
ด้านนี้80ด้านนี้100จ้ะ
อ๋อด้านนี้80
จ้า
ครับ
เอาเลยค่ะอร่อยรับรอง
อร่อย <laughs> โอ้ยนี่ผมตามหาอยู่นี่
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงนี่ทำไมแพงจัง
จ้าอันนี้ก็ไป50
ครับนี่
จ้าถ้าเอาเป็นโลก็450
กว่าจะได้มา
บาท
โลละ 450
สวยๆเลย เรามีอยู่ในถังเข้ามาให้ใหม่ๆ
ครับ นี่เขาไปหากันไหน
ใช่
ผมดูได้ไหม ผมดูได้ไหม ไหน ครับ ครับอันนี้คือแม่ค้ารับเข้ามาอีกทีเนาะ
นี่ไง
ครับนี่ครับโอ
สวยๆเลย้
นี่มาใหม่ๆเลยต้อง
จ้ะใหม่ๆเลย
ครับ
ตักดูได้สวยด้วย
อ๋อต้องแช่ถังน้ำแข็งไว้
ใช่เราเอามาส่งเราก็เทถังน้ำแข็งไว้
ใช่ไหม
นี่ไงสวยๆเลย
อันนี้ขายยังไง
450โลนึงได้ตั้งเยอะนี่กับมาจากพอโลไม่รู้
450
ใช่
แพงกว่าเนื้อหมูอีกนะ
ฮะ
แพงกว่าเนื้อหมูอีก
จะแพงเนื้อหมูน่ะเลี้ยงได้อันนี้เลี้ยงไม่ได้
<laughs> เขาไปหากันไหน
น้ำป่า
ในป่านี้นี่
ใช่หมู
ช่วงนี้เขาก็ยังหาอยู่นี่
ใช่หมูก็หิวเมื่อไรเราก็ได้กินแต่เนี่ยหิวเมื่อไรถ้ามันไม่มีหนามันก็ไม่ได้กิน
อ๋อ <laughs> ครับผมหวดหน้ามันเนาะ ครับผม
ใช่ไหม
เอาขอชมก่อนขอชมก่อนเดี๋ยว
ได้ ไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> เอาแล้วผักหวานเนี่ยเอามาจากไหน
ทุกวันนี่เขาก็เก็บเอามาส่งให้
เก็บมาส่งผักหวานปลูกไม่ใช่ผักหวานป่าเนี่ย
ทุกวันถูก
อ๋อครับผมครับ
ก็ไม่โกหก ใช่ ถุงละ50 บาท
ครับ เออ
ถ้ามันเก็บข้าวตั้งแต่โบราณโบราณเราเถาแล้ว
อ๋อครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
เขาไม่อยู่เลย
<laughs> ครับดูไปเรื่อยๆครับ ครับอันนี้เป็นของที่หามาจากป่าก็มีครับ <laughs> มาจากบ้านก็มี ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ อ๋อนี่มีข้าวสารขายด้วย มีทุกอย่าง โอ้นี่ไข่มดแดงอีกแล้ว อ๋ออันนี้หนังต้ม ไปเรื่อยๆครับ มีทุกร้าน อ๋อมีคล้ายๆกันเลย อันนี้มะขามแช่อิ่มครับ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่
150จ้ะถุงโลน่ะจ้ะ ถ้าถุงน้อย80 บาท
อันนี้180
105จ้ะ105
อันนี้ 150
อันนั้น 80
อ๋อทำเองนี่
จ้ะ
อ๋อครับ คนละครึ่งได้ ไข่มดแดง โอ้นี่แต่สวนไข่มดแดงนี่แหละ
ไข่มดแดงเดี๋ยวแพ็คน้ำแข็งให้นะจ๊ะอันนี้กิโลหนึ่งก็400สวยๆเลยนะจ๊ะ
อ๋อโลละ400ครับ ก็มีคล้ายๆกันครับท่านผู้ชม แต่ละร้านแต่เน้นไข่มดแดงเลยครับวันนี้ ส้มไร้ก้างมีเขียด อ๋อครับนี่มีคล้ายๆกันเลยครับ มีหม่ำด้วย <laughs> อยู่ถนนสาย24ครับอยู่ระหว่างอำเภอนางรองกับอำเภอหนองกี่ ครับท่านผู้ชม แต่ไข่มดแดงแพงมากโลละ400ถึง450ครับนี่ โอ้นี่มีกบด้วยครับนี่ นี่ จำมาเมื่อคืนนี่
จ้า
โอ้เนี่ยครับเมื่อคืนฝนตกครับ ครับนี่ โอ้นี่กบนาเลยนะครับนี่
กบมาเลยไม่มีกบเลี้ยงดอกกบบ้านเนี่ย
โอ้อึ่งก็มี ครับนี่อึ่งครับอึ่ง อ๋อ อันนี้เขาขายโลยังไงนี่
ถุงละ200 200
ผมเป็นถุงใช่ไหม
ใช่
ถุงละ200ครับ
ใช่
อ๋อเป็นกบนาครับ ครับ
อึ่งก็เหมือนกันอึ่งก็200
ครับผมอ๋อครับ <laughs> ครับช่วงนี้ฝนตกครับมีกบมีอึ่งให้กินแล้วครับวันนี้ ครับนี่โอ้ครับ
ยังไงราคาเขาไม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่มีเลย
ท่านผู้ชมครับ นี่ ถุงละ100ครับ น่าจะเอา เดี๋ยวซื้อไปกินลองดู เอาอันนี้ถุงนี้
จ้ะไข่มดแดงก็สวยด้วยจ้ะ
ไข่มดแดงนี้
จ้ะ
พี่ว่ามันแพงไปเด็
มันก็ราคาประมาณพี่นะจ๊ะเพราะว่าไข่นี่เราก็ชั่งเต็มกิโลน่ะพี่
<laughs> เหรอ อ๋อ
ถ้าหมูถุงครึ่งโลก็200ได้จ้ะนั่นก็ครึ่งโล
ครึ่งโลเท่าไหร่400 200
200 จ้าแต่ถ้าโลหนึ่งมันก็ 400ถุงใหญ่เนี่ยจ้ะ400
บาท ครับครับครับ
เขียดแห้งนะจ้า
โอ้ยนี่เนาะ หากินยากนะครับเนี่ย
มะขามแช่อิ่มไหมจ้ะก็อร่อยอยู่ดิ
ครับอย่างนี้หากินยาก ท่านผู้ชมครับได้แล้วครับ <laughs> ได้ผสมไปแทน ครับไข่มดแดงแพงมาก ครับผมท่านผู้ชมวันนี้ช่องทัศนาพาตลอนพามาดูของขายข้างทางนะครับ ก็ตรงนี้เขาเรียกเนินเห็ดครับอยู่ระหว่างอำเภอหนองกี่กับอำเภอนางรองนะครับผม ก็มีของขายจากธรรมชาติครับเป็นของป่าตามฤดูกาลครับ ก็มีกบมีเขียดครับมีไข่มดแดงครับไข่มดแดงแพงมาก <laughs> ครับก็เป็นของขายตามฤดูกาลที่ชาวบ้านหามาขายครับนี่ครับตามทุ่งตามป่าอยู่แถวๆนี้ครับผม ครับก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ